สวัสดีครับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับมีท้องทุ่งนา มีวิวเขา มีน้ำนะครับมีน้ำมีนา มีเขานะครับแล้วก็จะมีพื้นที่บ้านสวนแบบกว้างๆแบบนี้อยู่ใกล้กับการเดินทางผมบอกได้เลยว่าที่นี่น่าอยู่มากๆครับนี่เป็นโครงการใหม่ที่เรากำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดก็ได้โฉนดพร้อมโอนหรือลูกค้าจะผ่อนก็ดีนะครับท่านใดที่ชอบตั้งแต่สองร้อยตารางวาสองร้อยแปดสิบวาหรือแม้กระทั่งหนึ่งไร่แปลงนี้เป็นแปลงหนึ่งไร่นะครับเป็นแปลงตัวอย่างที่จัดให้ดูว่าในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยท่านอยากได้บ้านสวนแบบไหนจัดได้เลยสระตรงนี้เป็นสระรูปหัวใจนะครับขอบเขตที่เราเห็นตรงนี้เป็นเขียวๆตรงนี้นะครับเป็นไทรเกาหลีตรงนี้ก็จะเป็นขอบเขตของตัวบ้านครับแล้วก็จะมีสระน้ำแบบนี้ให้ทุกแปลงเลยนะครับก็เป็นแปลงที่ท่านใดที่ชอบต้องการน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้ครับ ปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงนะครับปลูกทุเรียนที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆครับเพราะว่ามีทั้งน้ำทั้งนาทั้งเขาโอ้โหมีพร้อมหมดเลยแล้วก็ท่านใดที่ชอบเลี้ยงปลานะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ใต้นี้ครับปลานี่ครับนี่ครับตรงนี้นะครับท่านใดที่ชอบเลี้ยงปลาให้อาหารปลานะครับจัดตรงนี้ก็มีโอ้เห็นไหมเนี่ย อ่า ครับก็ท่านใดที่ชอบเยอะๆก็อาจจะเลี้ยงเยอะๆก็ได้นะครับเป็นปลาสวยงามก็ได้หรือจะเป็นปลาดุกปลานิลปลาทับทิมอะไรก็ได้นะครับที่ท่านต้องการครับหรือจะแม้จะทำเป็นสระน้ำนะครับก็เหมือนพูลวิลล่าเราดีๆนี่เองนะครับจริงๆแล้วก็ก็เป็นพูลวิลล่าได้นะครับที่นี่นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับพื้นที่ที่นี่นะครับก็ได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับแล้วก็เป็นโครงการทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่สิบหกไร่มียี่สิบสามแปลงเท่านั้นนะครับท่านใดที่ต้องการแปลงใหญ่ หนึ่งไร่มีครับท่านใดที่ต้องการสองร้อยแปดสิบวาสองร้อยวามีที่นี่ครบหมดครับเงินสดได้เงินผ่อนก็ดีอย่าลืมนะครับโทรหาเอกด่วนได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าครับมาอยู่บ้านสวนวิวเขา แบบนี้นะครับกับพวกเรานะครับอย่าลืมครับรีบโทรมาจองด่วนนะครับสวัสดีครับ